โรมบทที่ห้าข้อที่แปดบอกว่าแต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราทั้งหลายคือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้นพระคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรานะคะขอบคุณพระเจ้านี่คือความรักที่พระเจ้ามีต่อเราพระองค์สำแดงความรักกับเรา คือมาตายตอนที่เรายังเป็นคนบาป ไม่ได้มาตายตอนที่เราเป็นคนดีนะ ไม่ไม่ใครจะมีใครตายเพื่อคนตรง แต่ บางทีจะมีคนอาจ ตายเพื่อคนดีก็ได้ แต่ พระเจ้าทรงสำแดงความรักแก่เราทั้งหลาย คือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้นพระคริสต์ได้มาสิ้นพระชนม์เพื่อเรา นี่คือความจริงแต่ว่าน่าเสียดายว่า ซาตานก็ทำงานผ่านศาสนาเพื่อจะบอกเราว่าความรักที่พระเจ้ามีต่อเรา ความเมตตาความโปรดปรานการยอมรับที่พระเจ้ามีต่อเราเนี่ยโยงอยู่กับผลงานของเราหรือการกระทำของเรา และเราจะเชื่อว่าพระเจ้า ทรงพระชนอยู่ เรารู้ว่าพระองค์สามารถทำทุกอย่างได้แต่เราก็สงสัยความเต็มใจของพระองค์ว่าพระองค์จะเคลื่อนในชีวิตเราไหมนะ กระทำกิจในชีวิตเราไหมนะเพราะอะไรเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่คู่ควร เพราะเรากล่าวโทษตัวเอง อันเนื่องจากความบาปของเรา คนส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่าพระเจ้ายกโทษให้ ถึงจุด ที่ตอนมารับเชื่อ บาปก่อนหน้านั้นน่ะตั้งแต่เกิดมา จนถึงจุดที่รับเชื่อน่ะนั่นแหละพระเจ้ายกโทษให้หมดแล้ว แต่ว่าถ้าทำบาปหลังจากนั้นนะหลังจากที่บังเกิดใหม่แล้วเนี่ยทุกครั้งที่ทำบาปเนี่ยจะต้องมาสารภาพบาป แล้วก็มากลับใจใหม่แล้วก็มาพึ่งพระโลหิตพระเยซูนะสำหรับทุกบาปหลังจากนั้น ก็มีสองกระแสหลักด้วยกันก็คืออันหนึ่งก็ค่อนข้างจะสุดโต่งอันหนึ่งถึงขั้นบอกว่า ถ้าหากว่า มีความบาปในชีวิตคุณ แล้วคุณไม่สารภาพ แล้วเกิดคุณไปประสบอุบัติเหตุ รถชนเสียชีวิตคุณไปนรก ถึงแม้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคุณบังเกิดใหม่มายี่สิบปีแล้วแต่ถ้าหากว่าณวินาทีก่อนที่คุณตายยังมีความบาปค้างคาหลงเหลือที่คุณไม่ได้สารภาพแล้วก็ คุณไปนรกคุณจะสูญเสียความรอดของคุณถึงแม้ว่าคุณเนี่ย ใช้ชีวิตกับพระเจ้ามาเป็นเวลาหลายปีแล้วก็ตาม แต่มันก็จะมีเวอร์ชั่นที่ไม่เข้มข้นเท่าไหร่แต่ก็เชื่อในทิศนั้นเหมือนกัน คริสเตียนส่วนใหญ่เชื่อกระแสที่สองเนี่ยนะก็คือบอกว่า พระเจ้าจะไม่ตอบคำอธิษฐานของคุณ พระเจ้าจะไม่สามัคคีธรรมกับคุณหรือพระเจ้าจะไม่สามารถใช้คุณได้นะถ้ามีความบาปในชีวิตคุณอยู่ ทั้งสองกระแสเนี่ยนะคะ ผิดทั้งคู่ ตามฮีบรูบทที่เก้าบทที่สิบและบทที่สิบสองเนี่ยพระคัมภีร์ได้เปิดเผยว่าพระเจ้าได้ อภัยความบาปทั้งหมดของเราแล้วนะคะ ทั้งอดีตก่อนที่คุณจะมาบังเกิดใหม่ ปัจจุบันและ อนาคต บาปที่คุณยังไม่ได้ทำเลยรู้หรือไม่พระเจ้าก็ยกโทษให้แล้วด้วย ความรอดของเรา ความรักที่พระเจ้ามีต่อเราความเต็มใจของพระองค์ที่จะใช้เราความเต็มใจของพระองค์ที่จะตอบคำอธิษฐานประทานสิ่งที่เราต้องการนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องสารภาพทุกบาป เพราะถ้ามันอย่างนั้นจริงวิธีที่ดีที่สุดเลยก็คือพอคุณรับเชื่อปุ๊บบังเกิดใหม่ปุ๊บเนี่ยคุณตายเลย อันนั้นน่ะชัวร์ป้าบได้ไปสวรรค์เพราะว่าไม่ได้ทำบาปเลย ถ้าหากว่าเรายังคิดแบบนี้อยู่ นะยังเชื่อในแนวคิดแบบนั้นอยู่ว่าเราต้องสารภาพบาปอยู่เสมอเนี่ยเราจะไม่สามารถเดินในความเพลิดเพลิน ในความชื่นชมยินดีกับพระเจ้าได้เลยค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าความบาปไม่ใช่เพียงแค่สิ่งผิดที่คุณทำนะคะ พระคัมภีร์เปิดเผยว่าความบาปคือสิ่งที่คุณไม่ได้ทำด้วย นะในยากอบบทที่สี่ข้อสิบเจ็ดพระคัมภีร์บอกว่าเหตุฉะนั้นคนใดที่รู้จักกระทำการดีและ ไม่ได้กระทำบาปจึงมีกับคนนั้น บาปไม่ใช่สิ่งผิดที่เราทำเท่านั้นนะคะบาปคือสิ่งดีที่เราไม่ได้ทำด้วย ผู้เชื่อทุกคนไม่ได้รักสามีรักภรรยาอย่างที่ควรจะรัก เหมือนอย่างที่พระคริสต์รักคริสตจักรเราอาจจะรักได้ดีกว่าแต่ก่อนมากนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่เคยสมบูรณ์แบบหรอกผู้เชื่อทุกคนควรจะให้เกียรติสามีให้เกียรติภรรยาของตนแบบที่คริสตจักรให้เกียรติพระคริสต์ เราก็อาจจะรู้สึกว่าเราก็ให้เกียรติดีขึ้นกว่าเดิมนะแต่ว่าก็ยังไม่มีใครให้เกียรติ สามีหรือภรรยา แบบที่คริสตจักรควรจะให้เกียรติพระคริสต์หรอก ไม่มีใครที่ศึกษาเพิ่มพี มากพอ อย่างที่อยากจะทำหรือควรจะทำหรอก ไม่มีใครที่รักอย่างที่ควรจะรักหรอก ไม่มีใครเลยที่สมบูรณ์แบบ เราทำบาปโดยเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เราพลาดตลอดเวลาค่ะ พระคัมภีร์พูดถึงว่าคำว่าบาปหมายถึงพลาดเป้าถ้าคุณคิดว่าคุณต้องสารภาพบาปทุกบาปก่อนที่พระเจ้าจะเคลื่อนไหวเพื่อคุณกระทำสิ่งใดๆเพื่อคุณแล้วก็ก็ลืมซะเถอะ คุณไม่มีทางสารภาพบาปได้หมดทุกบาปหรอก เพราะมันยังมีบาปที่คุณไม่รู้อีกมากมาย บางคนอาจจะถามว่าแล้วถ้าอย่างนั้นหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเก้าเราควรจะสารภาพบาปไม่ใช่เหรอ ต้องรู้นะคะว่าบาปทั้งหมดของคุณทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตก็คือบาปที่คุณยังไม่ได้ทำได้รับการอภัยไปหมดแล้ว วินาทีที่คุณบังเกิดใหม่มนุษย์ใหม่ของคุณวิญญาณใหม่ที่อยู่ในคุณถูกสร้างใหม่ ในความชอบธรรมและความบริสุทธิ์ที่แท้จริงคือถูกสร้างมาเหมือนพระเจ้าเลยตามเอเฟซัสบทที่สี่ข้อยี่สิบสี่ เราถูกชำระให้บริสุทธิ์และทำให้ถึงความสมบูรณ์เป็นนิจในฮีบรูบทที่สิบข้อสิบถึงสิบสี่บอกอย่างนั้น และในวินาทีเดียวกันนั่นเองคุณถูกผนึกตราไว้ ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อสิบสามเมื่อเราทำบาปความบาปไม่ได้เข้าไปในวิญญาณเรานะคะ เพราะเข้าไม่ได้เพราะว่าถูกผนึกตราไว้ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ มันไม่มีผลใดๆกับวิญญาณของเราเลยความบาปที่เราทำเนี่ย และขอบคุณพระเจ้าเนื่องจากพระเจ้าเป็นพระวิญญาณ พระองค์สามัคคีธรรมกับเราที่วิญญาณที่บังเกิดใหม่ของเราเลยดังนั้นเนี่ยพระองค์จึงสามารถสามัคคีธรรมกับเราได้ตลอดเวลาค่ะเพราะตรงนั้นไม่ได้มีตำหนิไม่ได้เป็นมลทินไม่ได้ปนเปื้อนเพราะบาปที่เราทำเลยเพราะบาปไม่สามารถเข้าไปที่วิญญาณ ที่พระเจ้าสถิตที่พระองค์สามัคคีธรรมกับเราได้เลย นั่นหมายความว่าพระเจ้ามองเห็นเราชอบธรรม บริสุทธิ์ ปราศจากตำหนิเหมือนกับพระเยซูคริสต์เลย นั่นคือวิญญาณที่บังเกิดใหม่แล้วของเราซึ่งถูกผนึกตราไว้โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อเราทำบาปความบาปไม่ได้มีผลกระทบต่อสถานะที่เรามีต่อพระเจ้าเลย เราเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าเสมอ โดยผ่านการที่เราเป็นคนใหม่ในพระคริสต์ พระองค์สามัคคีธรรมกับเราผ่านวิญญาณใหม่นั้น อย่างไรก็ตาม ความบาปที่เราทำไม่มีผลกระทบต่อวิญญาณของเราแต่ มีผลกระทบ ต่อจิตใจและร่างกายของเรา ยอห์นบทที่สิบข้อสิบบอกว่าซาตานมาเพื่อลักฆ่าและทำลาย ถ้าเรายอมต่อบาปก็คือยอมต่อซาตานเมื่อเราบังเกิดใหม่เราบอกพระเยซูคริสต์เป็นองค์เจ้านายของเราเราเชื่อฟังพระองค์ แต่ทุกครั้งที่เรายอมต่อบาปเรากำลังบอกว่ามารเป็นเจ้านายของฉัน เนี่ยเพราะว่ามารคือผู้ที่ประพันธ์ความบาปทั้งหลายในโรมบทที่หกข้อที่สิบหกบอกอย่างนี้นะคะบอกว่าท่านทั้งหลายไม่รู้หรือว่าท่านจะยอมตัวรับใช้เชื่อฟังคำของผู้ใดท่านก็เป็นทาสของผู้ที่ท่านเชื่อฟังนั้น คือเป็นทาสของบาปซึ่งนำไปสู่ความตายหรือเป็นทาสของการเชื่อฟัง ซึ่งนำไปสู่ความชอบธรรมการยอมต่อบาปจะเปิด ชีวิตเราให้ซาตานเข้ามาลักฆ่าและทำลายจิตใจและร่างกายของเรา มันเข้ามาลักฆ่าทำลายร่างกายของเราทำให้เกิด ความเจ็บป่วย ความยากจน เกิดโรคภัยไข้เจ็บ เมื่อเราทำบาปเราเปิดประตู ให้มันเข้ามาทำร้ายจิตใจเรา ทำให้เราหดหู่ ท้อแท้ใจ อะไรทำนองเนี้ย ดังนั้น ความบาปยังคงมีผลอยู่นะคะ แต่ไม่ได้มีผลกับวิญญาณใหม่ ของเราหรือความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าเลย แต่ว่าความบาปมีผลกับจิตใจและร่างกาย มันจะเป็นมลทิน มันจะปนเปื้อน ถ้าคุณยอมให้ซาตานเข้ามาลักฆ่าและทำลายชีวิตคุณ มันจะทำงานแห่งการทำลาย เพราะนั่นคือหนทางเดียวที่มันทำได้ นะดังนั้นเนี่ยในฐานะผู้เชื่อ เราต้องทำยังไงล่ะ ถ้าเราทำบาป อย่างแรกก็คือ พระคัมภีร์บอกนะคะ บอกว่าถ้าเราเดินในความรู้และความสว่าง ที่พระเจ้าได้ประทานให้เราเนี่ย พระโลหิตของพระเยซูเนี่ยชำระเราจากความบาปที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราได้ทำไป หนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเจ็ด แต่ถ้าเราดำเนินอยู่ในความสว่าง เหมือนอย่างพระองค์ทรงสถิตในความสว่าง เราก็ร่วมสามัคคีธรรมซึ่งกันและกัน และพระโลหิตของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ก็ชำระเราทั้งหลายให้ปราศจากบาปทั้งสิ้น แต่ถ้าคุณรู้ตัวล่ะ คุณรู้ว่าคุณได้ทำบาปไป ใช้หนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเก้า สารภาพค่ะ ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม ก็จะทรงโปรดยกบาปของเรา และจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้น การสารภาพหมายความว่าคุณเห็นด้วยกับพระเจ้า คุณยอมรับความบาปของคุณว่ามันคือบาป การยอมรับการบอกกับพระองค์ว่าพระเจ้าใช่ พระองค์ถูกข้าพระองค์ผิด ลูกขอกลับใจใหม่จากความบาปนี้ เมื่อคุณสารภาพคือคุณยอมรับคุณเห็นด้วย ไม่ใช่แค่พูดนะ คนคนตั้งแต่พูดพูดแต่ไม่กลับใจใหม่ การกลับใจใหม่คืออะไร เปลี่ยนพฤติกรรม อย่าบอกว่าโอ้ฉันเสียใจ ลูกสำนึกผิดแล้ว แต่ยังทำเหมือนเดิม เขาไม่ได้เรียกว่าการกลับใจใหม่ค่ะ การกลับใจใหม่มันจะมีผลเสมอนะคะ บางคนบอกว่าเนี่ยยกโทษให้ฉันด้วย ฉันกลับใจใหม่แล้ว แสดงให้เห็นหน่อยสิ การสารภาพบาปและกลับใจใหม่ จะปิดประตูชีวิตเราต่อซาตาน เมื่อเราสารภาพบาป เมื่อเรากลับใจใหม่ เรากำลังดึงฤทธิเดชของพระเจ้าที่อยู่ข้างในเราอยู่แล้ว ออกมาเยียวยารักษาร่างกายเรา ออกมาปลดปล่อยจิตใจที่หม่นหมองของเรา เมื่อเราสารภาพบาปและกลับใจใหม่ เรากำลังดึงเอาสิ่งที่อยู่ข้างในเราอยู่แล้ว คือความชอบธรรมและความบริสุทธิ์ออกมามีผล ชำระล้างทั้งจิตใจและร่างกายของเรา นี่จะขับซาตานให้ออกไปจากชีวิตเรา ถึงแม้ว่าเรายอมให้มันเข้ามาทำงานในชีวิตเราได้ด้วยการยอมต่อบาปไปก็ตาม แต่เมื่อเราสารภาพบาปและกลับใจใหม่และหันจากบาปนั้น คุณกำลังยอมให้ฤทธิเดชที่อยู่ในคุณอยู่แล้วเนี่ยสามารถที่จะออกมาและชำระคุณจากการอธรรมทั้งสิ้น หนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเก้าไม่ได้หมายความว่าคุณต้องสารภาพทุกบาป เพื่อจะสามัคคีธรรมกับพระเจ้าได้ เพราะ มันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะสารภาพทุกบาป คุณไม่ได้ตระหนักถึงทุกบาปที่คุณทำไปหรอก ไม่ได้ดูบอกว่าเนี่ยถ้าเขาพูดอยู่ตอนเนี้ยถ้าหากว่าสิ่งที่เขาพูดมันทำให้คุณเคืองคุณก็อาจจะมีใจคิดไม่ดีกับเขาแล้วคุณก็ทำบาปอยู่แล้วเนี่ยคุณก็อาจจะเกลียดเขาในหัวใจคุณซึ่งพระคัมภีร์บอกว่าการเกลียดพี่น้องในหัวใจก็คือการ เป็นฆาตกร นั่นเนี่ยเราทำบาปผิดตลอดเวลาค่ะ เราไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบรู้สึกผิดตลอดเวลานะคะ การที่เราคิดว่าเราต้อง สารภาพบาปเพื่อจะมีสามัคคีธรรมกับพระเจ้านั้นจะกลายเป็นภาระหนักในชีวิตของเรา ถ้าเราทำได้เราคงช่วยตัวเองให้รอดได้ไปแล้วแหละ มีพระผู้ช่วยให้รอดผู้เดียวคือพระเยซูคริสต์ เราไม่ใช่พระผู้ช่วยให้รอดของตัวเราเอง พระเยซูตายเพื่อความบาปทั้งหมดของเราทั้งบาปในอดีตบาปปัจจุบันและบาปในอนาคตเราได้รับการอภัยหมดแล้วค่ะ เราต้องเข้าใจว่า คุณไม่สามารถทำอะไรเพื่อให้พระเจ้ารักคุณได้คุณก็ไม่สามารถทำอะไรที่ทำให้พระเจ้าเลิกรักคุณได้ เพราะพระองค์เป็น ความรัก แต่มีหลายสิ่งหลายอย่างด้วยกันที่เราสามารถทำได้ที่จะขวางเราไม่ให้เราเข้าใจความจริงทั้งหมด ความบาปจะทำให้เรา เฉื่อยทางวิญญาณ ใจเราจะ แข็งกระด้าง ใจเราจะเยือกเย็น ไม่ไหว และไม่ยอมต่อพระเจ้า และไร้ความรู้สึกต่อพระองค์ได้ ในฮีบรูบทที่สามข้อสิบสามบอกว่า ท่านจงเตือนสติกันและกันทุกวันตลอดเวลาที่เรียกว่าวันนี้เพื่อว่าจะไม่มีผู้ใดในพวกท่านมีใจแข็งกระด้างไปเพราะเล่ห์กลของบาป การทำบาปไม่ใช่สิ่งฉลาดการทำบาปเป็นการใช้ชีวิตอย่างโง่เขลา การทำบาปคือการตอบสนองด้วยอารมณ์ เมื่อคุณทำบาป คุณกำลังเอาม่านมาบังตาคุณ คุณมองไม่เห็น คุณไม่สามารถรับรู้อะไรได้คุณกลายเป็นคนทึ่ม ในการรับรู้ งั้นคุณต้องรู้ว่าบาปมีผลค่ะ พระเจ้าเป็นพระวิญญาณ และพระองค์มองที่วิญญาณของคุณ แม้ว่าคุณทำบาปและเปิดโอกาสให้ซาตานเข้ามาลักฆ่าทำลายและชีวิตคุณความรักที่พระเจ้ามีต่อคุณไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยขึ้นลงตามผลงานของคุณ พระเจ้ารักคุณมากเท่าที่พระองค์เคยรักมาก่อนนั่นแหละ พระองค์ไม่ได้รักคุณเพราะคุณน่ารักแต่พระองค์รักคุณเพราะพระองค์เป็นความรัก นี่คือความจริงแต่คนก็จะเอาความจริงนี้แล้วก็มาบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราก็ทำบาปได้ละสิ ไม่ใช่ค่ะ เราไม่ได้กำลังบอกให้คนทำบาปจริงแล้วเราเกลียดความบาปด้วยซ้ำคุณไม่สามารถบอกไม่ได้ดูบอกว่าไม่ได้ดูคุณสอนเรื่องพระคุณพระเจ้าเยอะแยะเนี่ยคุณกำลังอนุญาตให้คนทำบาปได้นะเพราะคุณบอกเขาว่าทำบาปเท่าไหร่เนี่ยไม่มีผลเลยกับพระเจ้าพระเจ้ายังรักคุณอยู่เสมอ เนี่ยบาร์นี่บอกว่าเขาใช้ชีวิตบริสุทธิ์กว่าคนส่วนใหญ่เลย ในโดยมาตรฐานความบริสุทธิ์ถ้าเทียบกับคนอื่นแล้วเนี่ยเขาใช้ชีวิตที่ค่อนข้างจะเคร่งกว่าคนอื่น คำสอนของเขาไม่ได้กำลังบอกว่าให้ทำบาปได้ไม่ได้สนับสนุนให้ใครทำบาป แต่พระคัมภีร์สอนด้วยซ้ำว่าพระคุณจะทำให้คุณใช้ชีวิตอย่างบริสุทธิ์ติตัสบทที่สองข้อสิบเอ็ดถึงสิบสองบอกว่า เพราะว่าพระคุณของพระเจ้าที่นำไปถึงความรอดได้ปรากฏแก่คนทั้งปวงแล้ว สอนให้เราละทิ้งความอธรรมและโลกียะตัณหา และดำเนินชีวิตในโลกปัจจุบันนี้อย่างมีสติสัมปชัญญะ อย่างชอบธรรมและตามทางพระเจ้า พระคุณของพระเจ้าสอนเราให้ดำเนินชีวิตอย่างมีสติอย่างชอบธรรมและอย่างบริสุทธิ์ พระคุณของพระเจ้าไม่ได้ทำให้เราใช้ชีวิตในความบาป คำสอนเรื่องพระคุณไม่ได้สนับสนุนให้ใครใช้ชีวิตในความบาป แต่กำลังสอนและหนุนใจผู้คนให้เข้าใจว่าความรักที่พระเจ้ามีต่อเขานั้นไม่มีเงื่อนไข และถ้าคุณรับความสว่างรับความประจักษ์แจ้งในเรื่องนี้เมื่อไหร่ คุณจะปรนนิบัติพระเจ้า อย่างบังเอิญมากกว่าอย่างที่คุณตั้งใจด้วยซ้ำคุณจะรักพระเจ้าค่ะถ้าคุณเข้าใจเรื่องพระคุณพระเจ้า คุณจะใช้ชีวิตอย่างบริสุทธิ์ อย่างเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าอย่างมีเสรีภาพจริงๆ